ดีมากแล้วก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาร่วมงานมิลเล่
ใช่ครับ ก็เป็นอีกครั้งที่ได้ร่วมงานร่วมงานกับ MILLE ก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกันอีกครับ
ใช่
แล้วคือผิวดีหล่อแบบเกาหลีเลยดูแลตัวเองยังไงบ้างมีแชร์ trick ไหม
โอ้โห
เออ
ดูแลตัวเองยังไงอะ
อืม
ต้องใช้ cushion ของ MILLE เลยครับ
เพราะว่า cushion ของมิลเล่เนี่ยเขามีแบบว่าสิบสาร
เออเออ
skincare ประมาณสิบเก้าตัว
อืม
อ่า
ใช่ครับเพื่อบำรุงลดสิว
นี่
ใช่
ครับคือผิวเนียนแน่นอน
แน่นอน
แบบไม่หนัก แต่ว่าอยู่ทนติดทน
ใช่
อืม
แสดงว่า item หลักของเราก็คือ cushion
ใช่ครับ
ใช่
cushion เลยของมิเล่
เป็น item เป็น item หลักของเราเลย คือการคือใช้มิลเล่ cushion
นี่ก็คือออกจากบ้านก็คือตัวนี้ตัวเดียวพอเพราะเรา
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่
ผู้ชายอยู่แล้วอ่ะฝากถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้หน่อยลูก
ฝากถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้หน่อยครับ
ครับก็ ตัวนี้มีเช่น MILLE cushion นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากก็คือ
ครับ ใช่
เอาจริงคือเบามากๆ แล้วก็ผิวเนียนผิวแบบ
คือบล็อกแดด
bright อ่ะ อ่า
เออ
แล้วก็บล็อกสิว
อ่า
แล้วก็ปกปิดเนียนครับใช่
อืม
แล้วก็มีสารสกัดที่ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นด้วย
นี่คือ ใช่
ใช่ครับ
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นอีกเนาะที่ให้แฟนได้
ใช่
แล้วก็มิลเล่ก็ยังมีอื่นๆมี primer มีกันแดดมีอะไรอื่นๆด้วย
อืม มีหลากหลากหลายตัวเลยครับ
อ่ะอันนี้มาเข้าเรื่องทั้งสองคนบ้างค่ะ
ครับผม
ซีรีส์จบไปแล้วเออหลายๆคนลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมี part คู่ของเราคะ
หมายถึงหมายถึง
ซีรีส์ซีรีส์คู่เรา
ซีรีส์ซีรีส์คู่
เออ
อืม
หรือว่าใกล้ใจยังไง
ก็ต้อง
อ๋อก็เอ่มก็ต้องก็ต้องรอติดตามนะครับเหมือนเหมือนในทวิตเตอร์เขาประกาศ line up ไปแล้วนี่ใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่วันนี้ในในทวิตเตอร์มี line up ปะ line up coming soon อ้าวยังเหรออ้าว
อืม
ตีเพิ่งเล่นเทนไปเมื่อกี้อ่ะไม่ใช่เหรอ
อ้าว
ไม่รู้
สี
ตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่มีอะไรไม่ไม่พูดได้พูดได้
โอ้ยเฮ้ยไม่เมื่อกี้ เราเราเราพูดผิดเฉยๆอ่าอ่า
ไม่ผิด
อ่า
ไม่หลายๆคนลุ้นไงว่ามันจะมีไหม
อ๋อ
อ๋อหมายถึงว่าซีรีส์ใช่ไหมลุ้นว่ามีหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามใช่ครับรอติดตามเลย
เราติดตามในอนาคตก็
ในอนาคตครับ
ถ้าถ้าโผล่ออกมาแล้วก็
เออ
ฝากทุกคนติดตามและ support ด้วยนะครับ
ครับผม
เออ
แล้วนะพี่นึกว่าแบบว่ามีแน่ๆไม่ก็คือเห็นอะไรออกมาอะไรเงี้ยเขาพูดถึงกัน มีไหม
อ๋อมีไหม
อ๋อ มีไหม
อ่าน้อง
ก็คือคือเราได้รางวัลจาก Best Partner ไงใน
อืม
จี เอ็ม ดี เจ็ดสิบสองก็
ใช่ครับ
ซีรีส์จะมีในอนาคตแน่ๆครับ แต่ว่าจะเป็นตอนไหนก็รอติดตามนะครับ
อืมอืมอืมแล้วเห็นว่าแฟนมีตก็กำลังจะเกิดขึ้น
ใช่ครับผม
ใช่ครับ ตอนต้นเดือนเมษา
ก็เดือนเมษาวันที่หกเมษา
ใช่
อืมเป็นไงบ้างคะเตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้ว
ครับ โหเตรียมความพร้อมไหนแล้วก็เราเราเตรียมมาเรื่อยๆครับของแฟนมีตกี่หมื่นฟ้าก็เชื่อว่าน่าจะสนุกมากๆครับ
ใช่
แล้ว part คู่เรามีอะไรพิเศษมาให้แฟนๆได้ดู
อ่าคู่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอดูครับ แต่ว่าแน่นอนว่าเราจะทำให้มันออกมาเต็มที่ที่สุด
ใช่ครับ เราจะทำให้โชว์ดีที่สุด ครับก็ฝากด้วยนะครับ
ฝากแฟนๆหน่อยค่ะ ให้ไปรอดู fan meet ของคู่เรา
ครับทุกคนก็แฟนมีตนะครับ
fan meet
ประกาศไปแล้วก็ประมาณต้นเดือนเมษาครับก็
ครับผม
ฝากไปด้วยนะครับ แล้วก็ จะทำให้เต็มที่ครับนักแสดงทุกคนเต็มที่แน่นอน แล้วก็จะ ทำให้สนุกมากๆเลยครับ
แล้วตอนตอนเนี้ย